สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะทุกคนนี่ก็มาพ้อกับแพรวาคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะพี่น้อง ทุกคนมื้อนี้แพรวาสิพามาให้เบิ่งเนาะหลังจากที่บ่ได้เลาะห้างมาตั้งนานนะทุกคนแล้วก็สิมาพามาเบิ่งผลไม้นี่ข้างหลังแพรวานี่เนาะแบบโอ้โหสุดยอดอลังการมากเลยบ่นาและเนาะประเทศไทยถึงเป็นอ่า ที่นิยมของอ่าอ่านานาชาติเนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นทุกบอนทุกคนแห่งเลยเพราะว่าเขาของเครื่องใส่หรือว่าของอยู่ของกินหลากหลายมากๆเนาะทุกคนขนาดแพรว่ากลับไปบ้านนอนยังคิดฮอดเลยว่ามันจะเป็นจังไดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมันงามและมันก็หลายมากๆเลยเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะภาพบรรยากาศเพราะว่าหลังจากที่ อี พี แรกเนาะแพรว่าได้มาทำการแบบว่า เปลี่ยนซิมอีหยังต่างๆนานานะทุกคนก็ได้ลงมาเนาะว่าจะมาหาของกินแต่พอมาแล้วก็มาเห็นผลหมากหลากใหม่ขนมนมเนยเนาะขนมข้าวต้มแบบหลวงหลายมากๆนะ นี่แหละเนาะ มันเฮ็ดให้อ่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติหรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่แบบว่า กลับไปบ้านของตัวเอง ต้องคิดฮอดประเทศไทยทุกคนต้องคิดฮอดเมืองไทยเพราะว่าหนึ่งอาหารการกินสองการบริการและก็การแบบว่าการบริการนี่แหละทุกคนเนาะการบริการหรือว่าการบริโภคอิหยังต่างๆคือทุกอย่างอ่ะเพิ่นดีเบิดแล้วก็อำนวยความสะดวกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวแพรว่าจะพาไปเบิ่งกันเลยเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้แพรว่านำเด้อเนาะ นี่ทุกคนอันอันดับแรก อันดับแรกแพรว่าก็สิให้เบิ่งผลไม้ <laughs> แอปเปิลเนาะ แอปเปิลนี่ ก็สิมีแบบว่าเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนาะที่มาเที่ยว พักผ่อนหย่อนคลายเนาะในช่วงสงกรานต์หรือบ่อิหยังเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กลับหรืออาจจะอยู่ในช่วงอ่าซัมเมอร์ก็คือแบบว่าพักร้อนเนาะทุกคนในช่วงพักร้อนเนาะก็สิมีทุเรียนผลไม้หลากหลายหลายหลายมากๆเลย อันนี้ก็คือในโซนอีกตรงขามก็เป็นอาหารอ่ะอาหารหวานคาวเนาะก็จะตรงขามกันเด้อเนาะ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง โอ้โหทุเรียนมะพร้าวเนาะ เนี่ยก็สิมีหลายบ่ว่าจะเป็นมักซิดามักซิดาเขียวมักซิดาขาวอ่ะมักซิดาเขียวมักซิดาสีชมพูเนาะทุกคนเนี่ยก็มีสีชมพูนำสีสีเขียวนำมักซิดาก็ได้เนาะ ก็สิมีมักชมพูมักส้มบ้านแพรว่าเอิ้นมักเกียงเนาะแล้วก็สิมีแก้วมังกรคือหลวงหลายทุกคนสมเนาะ โอ้โหเพิ่นก็เฮ็ดไว้อย่างน่ากินมากๆเลยสวยงาม มีเงาะทุกคนเงาะเป็นผลไม้หนึ่งที่เป็นของโปรดแพรว่าเลยโอ้มีกระถางมะขามป้อม <laughs> มะขามป้อมสามสิบห้าบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยราคาแบบ เห็นแล้วน้ำลายไหล เนาะแพ็ค แพ็คไว้อย่างดีแพ็คไว้อย่างสวยงามเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้จัด แบบตกแต่งอย่างสวยงามเลยเนาะ ก็สิมีหลากหลายทุกคนแพรว่าก็สิให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเลาะหลายบ่ได้ทุกคนเลาะหลายแพรว่าก็หิว <laughs> ตอนนี้รู้สึกแบบหิวรู้สึกอยากเพราะว่าอ่า อ่าขาดเคินหรือว่าขาดแคลนมาดนเติบ <laughs> มาอยู่บ้านเพราะว่าบ่ค่อยได้ซื้อกินเนาะเพราะว่าสิกินแต่ละเทื่อนี่ก็ต้องเข้าไปอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เข้าในเมืองก็คือบ่ได้กินเนาะ เข้าในเมืองก็เพื่อสิเข้าไปคันเฮาอยากกินแต่ผลไม้มันก็บ่ไหวดอกมันก็บ่คุ้มบ่จักจะค่าน้ำมันรถบ่จักจะค่าอ่าขามเรือเนาะ มันก็ยุ่งยากแน่พี่น้องเอ้ย อืม เนาะก็จะมีด่านนั่นก็จะมีผักสด โอ้โหหมักคุงอันนี้คือแพรว่าบริคีโมทุกคนหมักคุงแพรวานแพรว่าหันหน่วยละเศร้าบาทหรือว่าหน่วยละสี่สิบบาทยังบ่มีคนอยากขาย มันบ่แม่นว่ามันแพงเด้อพี่น้องมันมันบ่มีเนาะมันบ่มีเพราะว่าเขาปลูกสักพักหนึ่งแล้วถ้าช่วงวันยามฝนนี่น้ำมันก็สิท่วมเนาะก็เลยสิบ่ค่อยเห็นนี่โอ้ย คิดฮอดพ่อกับแม่เด้อยากให้พ่อกับแม่ได้กินเด้อยากให้ลูกหลานได้กินเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่บ้านก็มันก็โอ้ คือว่าแหละแพ้ตอนแพ้ว่าเมื่อแพ้ว่าก็บ่ไหวดอกสิคนเมื่อเนาะ ไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โหห่อใส่ถุงเรียบร้อยน่ากินจัง สวยสดงดงาม นี่แหละ เป็นที่นิยม นี่แหละผู้ใดที่มาเที่ยวประเทศไทยก็ต้องคิดฮอด คิดฮอดทุกอย่างเลย ขนาดแค่ว่าเมื่อบ้านก็ยังคิดฮอดอาหารของของอยู่ของกินอยู่ทางเมืองไทยเนาะอันนี้เฮาก็บ่ได้เว้าเพื่อว่าอิหยังดอกเนาะก็อย่างที่ เอฟ ซี เห็นนั่นแหละเวลาแพรว่าเมื่อบ้านก็บ่ค่อยจะมีแนวอยู่แนวกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาเยี่ยงกบเยี่ยงเขียด อ่ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะ น้ำพริกหนุ่มแหนม โห แหนมเป็นตาแสบแท้ ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ ผู้คนก็สิหลาย หลายมากๆเลยแหละ มีให้เลือกกินเลือกใส่เลือกซื้อ หลายอย่าง อืม แถมก็อยู่ในห้างเย็นๆซะเลย อืม ทุเรียนน้ำกร่อย อืม
เม็ดหนึ่งเขียนเม็ดหนึ่งเลยมา สั่งแค่อันเดียว
อืม โอ้หมอนทอง โอ้ โหโห
ได้สองขีด สองขีด ขีดก็ได้สองอัน
อือหือ นุ่มนิ่มจังโอ้โหกำลังน่ากินเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน ขีดละร้อยหกสิบเก้าบาทอือหือ สุดยอด กินหอดอีแม่เด้กินหอดอีพอเด้เรามากินหมักทุเรียน <laughs> แต่ว่าตอนที่แพรว่ามื้ออาหารทุกคนซื้อหมักทุเรียนขึ้นไปในรถทัวร์อยู่แต่ว่า แบบตอนที่เอาขึ้นหันอ่าคนที่ยกกระเป๋าเพิ่นบอกว่าได้กินรถทัวร์แห้งมันนี้มันเป็นแอร์เนาะก็เลยบ่กล้าเอาขึ้นเนาะเพราะว่าย่านคนอื่นที่เขาแพ้นะทุกคนเขาจะเป็นลมเนาะเขาจะเกิดเป็นลมเป็นวินเป็นเวียนเพราะว่าคนที่บ่มักกินทุเรียนก็ต้องยอมรับนะว่าบ่มักก็คือบ่มักอหลีได้ นี่เลยไป เดี๋ยวจะเลาะเบิงอีกต่างๆนานาโอ้ย อดบ่ล้นทนบ่ได้ได้หินละหิว อืมพี่ ก็สิมีบอลให้นั่งกินเนาะ ให้ไปซื้อแล้วก็มานั่งกินบัดนี้ โอ้โหมีสุดหล่อมาด้วย สุดหล่อของเฮาก็คือน้องหมานี่เอง โอ้โหป๊อปคอร์นใหญ่มากสงสัยสิเขาไปเบิ่งหนัง หนังอ่ำแสดงกับอ่า อือหือทุกคน หมักอ่าหมักส้มโอสีชมพูโอ้
รวมไปถึงเมื่อ
หมักส้มโอสีแดง
พันบาทขึ้นไปรับแพ็กเกจนะคะกันแดด
อือหือสวยจัง
ฟรีหนึ่งชุดค่ะซึ่งด้านหน้าตรง้นี้จะมีเจ้าหน้าที่มอบส่งให้นะคะ
โอ อืมทำไมลูกใหญ่จัง
ต้องบอกว่าด้านในมีอะไรบ้างโอ้โหเยอะไปหมดเลยนะคะแอบดูเรียบร้อยนะคะมีตั้งแต่คอลลาเจนช่วงกันแดดนะคะ
โอ้ส้มโอทับทิมสามย่าน
อายไลเนอร์หรือจะเป็นลิปสติกนะคะแล้วก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายที่เรานะคะทยอยใส่ลงไปนะคะมอบความโชคดีนะคะแบบส่งให้ลูกค้าค่ะใครที่สนใจนะคะในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ค่ะในวันนี้ครบ
หืม อันนี้คือเขาโปรโมทอีหยังเด้ อ๋อผลิตภัณฑ์หยัง
หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปแบรนด์อะไรก็ได้นะ
ก็สิมีอาหารต่างๆนานาให้เฮาได้เลือกชิม สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะบ่ว่าจะไผก็แล้วแต่เนาะ ชาวไทยหรือชาวต่างชาติแม้แต่ว่าคนไทยเองหรือว่าบ่แม่นคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยว อ่าทั่วทุกอ่ามุมโลกบอกง่ายๆซะทั่วทุกทวีปเอเชียก็ต้องชื่นชมและก็หลงใหลเนาะในความเป็นไทยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งอาหารการกินเนาะความสะดวกสบายอ่ะ การบริการอิหยังต่างๆเนี่ย ซูชิอันนี้เนาะ สิบบาทสิบบาทพี่น้องเอ้ยสิบบาท ก็สิเป็นแบบธรรมดานี่เนาะสิบแถมหนึ่ง โอ้แพรว่าลืมเอาตังหู มาเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยผู้ดีว่าซื้อตังหูอยู่ร้านนี่แหละแต่ว่าแพรว่าเฮ็ดหายข้างหนึ่งเนาะ แพรว่าลืมเอามาเปลี่ยน เนี่ยก็มีบริการให้เด็กน้อยเนาะนั่งรถไฟฟรีอีกต่างหาก อันนี้แพรว่าก็เคยนั่งนะทุกคนนั่งฟรีเนาะก็สิมีแบบนี้เลยเนี่ย ลูกหลานเพิ่นอยากนั่งก็นั่งฟรี สบาย ผู้ใดอยากกินอิหยังก็กิน ผู้ใดอยากซื้ออิหยังก็ซื้อเนาะ หลงลับไหล หืม ชิ้นละสิบบาท โอ้ ผลมีแม้กระทั่งอันนี้นำ รามเกียรติ์ อืมเห็นแล้วน้ำลายไหล แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อเนาะเดี๋ยวคอยมาซื้อกินอีกเทื่อนึงเดี๋ยวตอนที่อ่าแพรว่าเลาะทายให้ เอฟ ซี เบิ่งเบิดทุกซอกทุกมุมก่อนจังสิ ไปหาซื้อกินเนาะสิได้นั่งกินแบบสบายๆพี่น้องเอ้ย น้ำทับทิมน้ำส้ม ลูกชิ้น ลวกลูกชิ้นต้ม มีครบเลยคุณนะ ผู้คนหลายอันนี้คือแพรว่าให้เบิ่งในบอลหน่อยๆนึงเนาะที่ตรงขามกับอ่าอีกบอลนึงนะทุกคนแต่ว่ามันก็สิมีหลายอย่างเนาะพี่คือมีเบิดทุกอย่างเลย อือหือ ตรงนี้ก็จะมีซูชิ อ่าสะดุดตาสะดุดใจ ถ้าเหลือไปก็บ่ได้เอ็นเนื้อ เอาอันนี้ก่อนละกันไหนก่อนพอก่อนกินซ้ำนี่ก่อนน้องเอ้ย ราดเลยค่ะ ทุกคนบ่ไหวบ่ไหวขอซื้อลูกชิ้นกินก่อนจักหน่อยเนาะ เนี่ยมาตรงนี้ก็สิมีมะยม มะม่วงทุเรียนคือขายครบหมดเลย ตรงหันไปก็สิมีข้าวโพดต้มเนาะอิหยังต่างๆ โหมักซิดาสีชมพู ก็สิมีแหนม ทอด โห อือหือมีขนมหวาน อันนี้แม่แพรว่ามักกินขนาด หมอนทอง อือหือ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย สี่ชิ้นฟรี ครบ โอเคทุกคนขอไปกินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ไหวหิวแห้งไหม หิวจัดเบิ่งผม เฮ้ยสุดยอดสุดยอด ทุกคนแพรว่าก็ได้ออกมาจากห้างแล้วเนาะเซ็นทรัลเวสเกตแหละเพื่อที่จะกลับห้อง ก่อนที่จะกลับห้องก็ขอเบิ่งถนนหนทางก่อนเนาะ สะพานสวยๆงามๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่บ่ได้เห็นมาสักระยะหนึ่ง นี่เลยเนาะ อือหือ บรรยากาศ นี่แหละนะเพิ่นเอิ้นว่าเมืองหลวงเนาะ เมืองแห่งความศรีวิไล เมืองแห่งไฟแสงสีเนาะ สุดยอดเลยอลังการ เมืองแห่งความพัฒนา พอง่ายๆก็คือเมืองแห่งความเจริญเนาะ เจริญรุ่งเรือง การไปมาสะดวกสบาย ถึงบางครั้งบางครากะรถอาจจะติดเนาะ การสัญจร การสัญจรก็อาจจะติดแต่ว่ามันก็สามารถไปได้เรื่อยๆเนาะ นี่เลยทุกคน หลังจากที่แพรว่าให้เบิงทองไฮทองหน้าเนาะ ทุ่งไฮทงหน้า มาหลายอ่า อี พี เนาะ หรือว่าหลายคลิปวิดีโอสักระยะหนึ่ง กะสิให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง <laughs> เมืองหลวง ของไทย นี่เลยสะพานโค้ง ถนนหนทางรถลา เส้นทางก็สิมีหลายเส้นเนาะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่การสัญจรของเพื่อนจราจรของเพื่อนเนาะ ก็สิมีแบบว่าอ่ามีเขาเอิ่นว่าหยังแหละ มีเส้นเนาะ ตาอ่ากากบาทว่าเลนของไผของมัน มีการแบ่งเลนกันอย่างชัดเจนเนาะ นั่นก็ บวกแล้วอ่ากะ แตกต่างกับ ถนนหนทาง ทางบ้านแพรว่าหลายเนาะ โอเคเด้อจ้าเนาะ เอฟ ซี ทุกคนแพรว่าก็ได้กลับมาฮอดห้องแล้วเนาะก็ได้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะสวยๆงามๆหลังจากที่บ่ได้ไปเที่ยวชมมาเนิ่นนานนะทุกคนหลาย อี พี เลยเนาะเพราะว่าช่วงนั้นแพรว่าก็กลับบ้านนะทุกคนพอกลับมาแล้วก็ได้มีโอกาสเนาะได้ไปอ่า จูนเอาซิมเนาะหรือว่าได้ไปอ่าให้ศูนย์เพิ่นจูนเอาซิมให้คือเก่าอ่าบอกง่ายๆคือจูนเอาเบอร์เนาะทุกคนเพราะว่าซิมหันคือเฮาเปลี่ยนซิมแต่ว่าเฮายังสามารถใส่เบอร์เดิมได้เนาะแพรว่าก็เลยได้ไปแล้วก็ไปถ่ายอ่าเรื่องอาหารการกินเนาะก็อยากจะบอกว่า สุดยอดเนาะทุกคนยังหลายยังอ่าคือเก่าบ่ว่าจะเป็น เรื่องอาหารการกินแล้วก็เรื่องแบบว่าการบริการเลยยังต่างๆเนาะก็ยังแบบว่าบ่ว่าจะไปยามใดมายามใดก็ยังเกิดความรู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ดีใจเนาะทุกคนในการที่ว่าบริการของเพื่อนเนาะ นี่แหละถึงเป็นอ่า สถานที่สำคัญหรือว่าเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ในอ่า ทวีปเนาะหรือว่าในทั่วทุกมุมโลกหรือว่าใน อาเซียนก็ว่าได้หรือทางบ่แม่นอาเซียนเนาะทุกคนที่ อ่าหลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็ต้องการที่อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาพักผ่อนหย่อนคลายอยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นเทศกาลหยังก็แล้วแต่ขนาดบ่แม่นช่วงเทศกาลก็ยังมีอาหารการกินอย่างหลวงหลายเนาะ ก็ ได้เห็นกันไปเรียบร้อยเนาะจ้ะโอเคเด้อ อี พี นี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังจังไดก็ขอขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆที่อ่าสนับสนุนแพรวาโดยดีเสมอมาเด้อจ้าและก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่อยู่กับแพรวาจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายจนกระทั่งจบคลิปเด้อจ้าไปแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ